สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สถานี นครแดงโปรโมชั่น ว่างเว้นจากการลงทะเล พามา บนบกที่อำเภอเมืองปัตตานีครับ มาที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ไปดูความสวยงามอลังการ ศรัทธาศาสนาอิสลามนะครับ ตามไปครับ นี่ครับคือ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะครับในอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีครับ มาดูความอลังการสวยงามศรัทธาศาสนาอิสลามนะครับท่านผู้ชมครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นป่า เป็นสวนหย่อมนะครับสวนหย่อมสวนปาล์มสวยงามนะครับ ดูคล้ายๆ ประเทศอาหรับ ตะวันออกกลางสักประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาพลบค่ำนะครับ สิบแปดนาฬิกา ครับ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีสวยงามนะครับ บางคนถือกับตั้งฉายาว่า ทัชมาฮาลประเทศไทยนะครับ ทัชมาฮาลก็อยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ แต่ความสวยงามมีคนเปรียบเหมือน ทัชมาฮาลนะครับ ไปดูใกล้ๆกันครับ ด้านหน้า มีสระน้ำนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ห้องรับรองนะครับท่านผู้ชมครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ทรงเสด็จมา พระราชทานรางวัลให้กับ ผู้ชนะเลิศในการอ่านคัมภีร์กุรอาน ระดับประเทศไทยนะครับที่นี่ทุกปีนะครับตั้งแต่ครั้ง ดำรงพระยศเป็นพระบรมโอรสาธิราชนะครับ อลังการสวยงามครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ยุติไว้ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ เรา ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเวลาที่ พี่น้องประชาชนกำลัง ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเรามองจากข้างใน พื้นที่ของมัสยิดกลางออกไปด้านนอกนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ